สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 6985 Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่าศัตรูคู่อริมองและรู้สึกกับคุณยังไงนะคะในระยะนี้ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวม ไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอบคุณสำหรับที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้ว เราก็มาเริ่มกันเลยไอ้ขออนุญาตเช็คพลังงานสถานการณ์รอบข้างของคุณนะคะ สถานการณ์รอบข้างของคุณ เต็มไปด้วย ความสุข พลังงานส่วนใหญ่นะ มีความสุขอาจจะมีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆหรืออาจจะมีงานเลี้ยงสังสรรค์งานปาร์ตี้งานมีคนพาไป เลี้ยงนะคะเลี้ยงตอบแทนอะไรก็แล้วแต่แต่ว่า มันทำให้คุณเกิดความสุข นะคะมีความปิติยินดีนะ พลังงานแบบนี้รอบข้างคุณ อาจจะพอใจในตัวเองนะมีความสุข Judgment เป็นพลังงานของ ผู้คนรอบข้างเข้าใจในกฎแห่งกรรม ห้าเหรียญ บางคนใครบางคนอาจจะขาดคนเข้าอกเข้าใจขาดคนดูแลหรืออาจจะรวมไปถึง คือด้าน finance นะคะสภาพคล่องนะคะในการใช้สอยจับจ่ายเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคล่องเหมือนเดิมนะคะ Judgment ก็คือคนที่กล้าหาญที่จะเผชิญความจริง ทำสิ่งใดได้สิ่งนั้น มีความตื่นรู้นะคะ พลังงานความตื่นรู้พลังงานของความ กล้าเสี่ยงกล้าลุย กล้าที่จะ ประเมินอะไรบางอย่างในด้านของศักยภาพของตัวเองนะคะเหมือนกับว่าเมื่อก่อนอาจจะเป็นคนที่ชอบแบบเสี่ยง นะคะ อาจจะไม่ได้คำนวณว่ากำลังเราพอหรือเปล่านะคะแต่ตอนนี้นะพลังงานรอบๆอาจจะมองว่า อันไหนรอได้ก็รออันไหนลุยได้แต่ถ้ามันไหวก็ลองลุยนะคะเหมือนจะ ชั่งน้ำหนักนะคะรู้เกณฑ์กำลังตัวเองรู้อัตราความสามารถของตัวเองนะคะกำลัง เรียนบางคนนะคะกำลังเรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่ในด้านของการคำนวณการเงินนะคะน่าจะเก่งในด้านของการคำนวณด้วยนะคะ เซนส์สัมผัสนะ จะเป็นตัวคุณหรือเปล่านะคะ ผู้คน รอบๆตัวคุณมีใครที่แบบมีเซนส์แรงหรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือน ไม่ใช่คนอ่อนไหวแต่ว่า คือเข้าไปล่วงรู้ความรู้สึกความคิดของคนอื่นได้อย่างง่ายดายนะคะ อาจจะบอกว่ามีเซนส์ไหมก็มีแหละถ้าเกิดว่าคุณมีลูกหลานก็คือคุณจะมีลูกหลานที่เข้าอกเข้าใจคุณนะโดยที่คุณไม่ต้องเอ่ยอะไรเลยนะกลับบ้านมาเปิดประตูปุ๊บเอาน้ำหวานๆมาให้ดื่มมาเอาของที่ชอบมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่กับ คนรู้ใจนะคะ10ไม้นะคะเป็นพลังงานที่เหนื่อยแต่ว่าต้องทำให้เสร็จนะไม่มีใครทำแทนได้นะแต่ว่า มันเหมือนกับมันทำแล้วมันภูมิใจอ่ะคนอื่นทำก็ไม่ภูมิใจเหมือนตัวเองทำนะคะ สถานการณ์รอบข้างก็จะประมาณนี้นะคะถ้าใช่ก็มาดูกันเลยว่า ศัตรูคู่อริเขามองและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ระยะนี้ศัตรูคู่อริ มองและรู้สึกยังไงกับคุณ ว้าว ควีนไม้ มองว่าคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจสุดๆถ้าเป็นคนที่กล้าหาญองอาจ นะคะ กล้าหาญในการนำความคิดนะคะกลั่นกรองออกมาเป็นรูปเป็นร่างคิดจริงพูดจริงทำจริง มีเสน่ห์มีความเชื่อมั่นมีความศรัทธาอะไรบางอย่างในตัวคือมีพลังอะคนที่มีพลัง นะคะรู้สึกยังไงรู้สึกกลัว รู้สึกว่า คุณ มีกลิ่นอะ คือมีความเฉียบคม มีลางสังหรณ์แล้วก็มีวินัยในการที่จะทำให้สิ่งที่คิดนั้นเป็นรูปเป็นร่างอะ ไม่ใช่คนผัดวันประกันพรุ่งเขากลัวตรงเนี้ยเขากลัวว่า ถ้าคุณได้วางแผนอะไรแล้วอะคุณทำได้แน่ๆต้องพยายามอีกกี่ก้าวกี่สเต็ปจะทันคุณอะดูเหมือนคุณทำอะไรก็ดูรุดหน้าไปหมดอะ เรื่องการแต่งตัวเสน่ห์นะไม่ต้องห่วงเลยนะครบเครื่องนะ คิงเหรียญ ดูสิ ศัตรูมองคุณเป็นคิงเหรียญนะอันดับแรกเลย มีหัวด้านการค้านะคะ คือเข้าชิงเข้าชัยอ่ะถ้าได้ลงสนามแข่งชิงอะไรสักอย่างหนึ่งคือเข้าเส้นชัยอ่ะในด้านธุรกิจอ่ะ ในด้านการตลาดหรือว่าจะเป็นในระดับ โอท็อปไปจนถึงระดับใหญ่ๆนะคะ ต้องมีชื่อคุณในนั้น เป็นคนที่แข่งขันที่ไม่ล้ำเส้นด้วยนะ มีความเป็นธรรมอ่ะ ถ้าค้าขายก็มีความยุติธรรมมีความเป็นธรรมต่อลูกค้า คือลูกค้าเชื่อฝีมือเชื่อใจนะเชื่อว่า มีการตรวจตาอะไรอยู่ในบริษัทอยู่แล้วอ่ะคือใบเสร็จเนี่ย เชื่อถือได้อ่ะ <laughs> คือไม่ได้สแกน2 ครั้ง3 ครั้งอะไรเงี้ยนะ รวยไหมรวยสิแต่ว่า ไม่ใช่คนฟุ่มเฟือยอ่ะ มองการไกลเก่งรู้สึกยังไงก็รู้สึกกลัวอยู่ดี <laughs> คุณดูน่ากลัวอะความนิ่งไงคะเขาไม่รู้คุณจะมาไม้ไหนอะเขาไม่รู้ว่าคุณจะลงทุนอะไรเขาไม่รู้ว่าคุณจะคว้านซื้อที่ตรงนี้หรือเปล่า นะเขาก็ได้แต่ระแวดระวัง อัศวินเหรียญ เขามองว่าคุณเป็นคนที่บางทีนะบางโปรเจกต์เนี่ยช้าแต่ เขาต้องระวังตัวเพราะว่าคุณเอาแน่เอาชัวร์ๆแหละมาชัวร์แต่อาจจะมาช้านิดนึงแต่ว่ามั่นคงแน่นอนเป๊ะนะ เป๊ะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบล้ำเส้นใคร แล้วเป็นคนที่ ไม่ชอบอีกแหละที่ใครจะแบบ มาล้ำเส้นตัวเองไอ้มองว่าหลายคนก็เป็นแบบนี้นะไม่ชอบไปสุงสิงวุ่นวายกับใครนะคะ เพราะว่าขี้เกียจมีปัญหาเอาเวลาที่จะแก้ปัญหาเนี่ยมันถอยหลังใช่ไหมคะเอาเวลาแบบนี้ค่อยๆก้าวไปก้าวไปข้างหน้านะคะเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำ <laughs> บางโปรเจกต์นะไม่ใช่ทุกโปรเจกต์เพราะพลังงานคุณคือ หลักๆนี่จะเหมือนกับ มีความ active นะคะมีความ active เหมือน Queen ไม้อะ ถ้าได้ลงว่าจับอะไรแล้วเนี่ยไม่ปล่อยแน่นะคะ นอกจากจะ มีแบบ อุทกภัยอัคคีภัย วาตภัยอะไรเงี้ยอะไรที่ธรรมชาติอะเกิดขึ้นเงี้ยเราต้านไม่อยู่นะ มีแค่นั้นที่จะล้มคุณได้แต่ล้มยากอะถ้าได้ The Emperor มาเนี่ยล้มยากเลยนะ เก้าไม้ก็ล้มยากนะคะเก้าไม้เนี่ยคุณเป็นคนที่ไม่ไว้ใจใครเขามองแบบนั้นนะไม่ไว้ใจใคร แม้คุณจะเหนื่อยหนักหนาสาหัสแค่ไหนพวกเขาก็ไม่วางใจคุณอยู่ดีเหมือนคุณจะไปต่อได้คือมันต้องสำเร็จอะคุณนึกถึง10ไม้ใช่ไหมเขากลัวพลังงานที่9ไม้เนี่ยไหว10คุณจะเอา10ไม้แน่ๆเขามีความกลัวใน energy ของคุณคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆจริงๆนะไม่ท้อไม่ถอยไม่หวาดหวั่นนะ คำว่าท้อไม่ค่อยมีในชีวิตคุณหรอก มีแต่แบบพักนิดนึงนะ ได้พลังงานแบบ6ถ้วยอะ เขามองว่าคุณ ยังไงคุณก็คงมีแบบ มีจิตเมตตากับพวกเขาอยู่มั้งมีความรู้สึกแบบนี้นะ คุณคงแบบ ไม่ใจจืดใจดำไม่ใจร้ายกับพวกเขาหรอกมั้งเขาแอบคิดแอบวาดหวังนะแอบภาวนาอยู่ในใจนะเขามองแบบนั้นแต่ความรู้สึกของเขาเหรอเขาก็มองว่าถ้าพวกเขา ดีกับคุณคุณก็คงจะดีกับพวกเขาอะเขาก็พยายามระมัดระวังพฤติกรรมของพวกเขาอยู่นะ คือมันแล้วแต่อะ มันแล้วแต่พวกเขาเลยอย่างเงี้ย มันก็เป็นคนที่แบบตาต่อตาฟันต่อฟันหรือเปล่าคิงก็ราคาก็แรงเงี้ย เฮ้ยคุยกันได้อะไรเงี้ยนะสามเหรียญเขามองว่าถ้ามาในลักษณะแบบมาดีมันก็คุยกันได้ถ้าตาต่อตาฟันต่อฟันเนี่ยรู้เลยว่าถ้าพวกเขาดีกับคุณนะคุณก็ดีกับพวกเขามันก็วินวินไงแต่ถ้าเกิดมาไม่ดีอย่างเงี้ยใครก็จะไปต้อนรับถูกไหมคะไอ้ก็มองว่าคุณก็แฟร์นะ นั่นแหละนะคะก็จะประมาณนี้เลยนะคะสั้นไปหรือเปล่า <laughs> สามเหรียญ เอาอะไรดีต่อนะ เขากลัวอะไรในตัวคุณอ่ะ ขอ5ใบเลยนะว่าเขาสุดๆเลยนะที่เขากลัวอะไรในตัวคุณ ดูซิจะมีไพ่ใหญ่กี่ใบ ว้าวกลัวเดทเลยอะ คุณเป็นคนที่เขากลัวการเปลี่ยนแปลงในตัวคุณเปลี่ยนแปลงแล้วไม่พอนะกลัวการเริ่มต้นใหม่ของคุณด้วยบางคนไม่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่นะแต่สำหรับคุณแล้วเนี่ย คุณเป็นคนที่เข้าใจการเปลี่ยนแปลงอ่ะมันต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอยู่แล้วนี่คือสัจธรรมมันไม่มีอะไรที่อยู่กับเราตลอดเวลาดังนั้นการที่ทำอะไรเงี้ย การเปลี่ยนแปลงคือการพัฒนาอย่างหนึ่งซึ่งคุณไม่กลัวแต่พวกเขากลัว กลัวความเงียบในตัวคุณถ้าในด้านจิตวิญญาณก็คือกลัวว่าคุณจะล่วงรู้ว่าเขาคิดอะไรนะถ้าคุณเป็นคนที่มีเซนส์อะไรอย่างเงี้ย กลัวการเปลี่ยนแปลงในตัวคุณถ้าได้ Tower มาเนี่ยจะแบบน่ากลัวมากนะ Death กับ Tower เนี่ยนะ เขากลัวการกล้าความกล้าของคุณอะ เนี่ยเด็กเหรียญก็คือ ก็เหมือนกับกล้าผจญภัยอะไม่ว่าจะเป็นผจญภัยในป่าผจญภัยกับผู้คนหรือว่าทำอะไรใหม่ๆอะ กล้าที่จะเริ่มสิ่งใหม่สร้างสรรค์อะมีความคิดสร้างสรรค์ประสบการณ์อาจจะไม่ได้เยอะแต่ว่าคุณกล้าลุยไง ถ้าคนอยู่นิ่งๆอ่ะมันคนอยู่นิ่งก็คือคนที่ไม่มีประสบการณ์ถ้าเราอยากมีประสบการณ์เพิ่มเราก็กล้าทำนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยเขากลัว ว่าคุณสะสมประสบการณ์ได้เยอะอ่ะ เหมือนคุณจะรู้เยอะอ่ะเขากลัวความรู้เยอะของคุณ รู้เยอะไม่พอรู้มากกว่าเขาอีกนะ เฮ้ยไพ่ออกใบเดิมเลยนะตัวคุณนี่คุณจำได้ใช่ไหมที่ไอเปิดสถานการณ์อะเด็กเรียนกับเด็กถ้วยอะเนี่ยเขากลัว sense ของคุณ sense สัมผัสของคุณแล้วก็จิตที่มีเมตตาในตัวคุณกลัวความมีเมตตา <laughs> กลัวความใจดีกลัวจะแพ้ไง เขาไอก็มองว่าศัตรูคุณก็คงไม่ได้แย่อะไรมั้งนะความน่ารักของคุณหรือว่าความน่ารักของคุณอาจทำให้ผู้คนชื่นชอบไงแล้วก็คุณอาจจะมีพรรคพวกเยอะแล้วกลายเป็นว่าพวกเขาแบบมีพวกน้อยน่าจะประมาณนี้หรือเปล่า ไอลุ้น Tower นะ7ถ้วยเขากลัวแบบ สิ่งที่คุณอยากจะทำหรือเปล่าโปรเจกต์นะเยอะแยะมากมายอ่ะ แล้วก็ดูเหมือนคุณจะมองอะไรขาดมากกว่าพวกเขาด้วยนะคุณรู้ว่าอันนี้ควรอันนี้ไม่ควร คุณน่าจะเนี่ยคุณโอ้โหไพ่ The Emperor มา นั่นไงเขากลัวอำนาจในตัวคุณคุณเป็นคนที่มีอำนาจวาสนาแต่คุณมีเมตตาบารมี แล้วเขากลัวว่าคือคนอย่างคุณน่ะถ้าจะได้ทำอะไรแล้วเนี่ยต้องทำได้ควบคุมได้ แกร่งควบคุมวินัยนะควบคุมไม่ใช่ควบคุมแบบ คนอื่นนะเหมือนกับถ้าโปรเจกต์นี้มันต้องไปต่อคุณก็จะ keep นะให้มันอยู่ใน way นี้ไปให้ได้เอาให้ถึงอะไรเงี้ยแล้วคุณก็ทำถึงด้วยนะคะ ไพ่สำรับนะคะเป็นอัศวินไม้ หยุดยากล้มยาก The Emperor ล้มยากเลยกลัวมาก The Emperor กับ Death เนี่ยล้มยากมาก แล้วก็คุณอ่ะยังมีพลังงานที่แบบ judgment ด้วยนะกลัวเวรกลัวกรรม นั่นก็คือเป็นคนที่มีคุณธรรมมีมนุษยธรรม นะ จะกลัวทำไมถ้าเขาเป็นคนที่แบบ มีความดีความงามนะมีความประพฤติดีประพฤติชอบอ่ะเขาน่าจะชอบคนอย่างคุณนะแต่ถ้าเกิดว่าตรงกันข้ามก็น่าจะเป็นคนที่น่าจะมีลับลมคมในมีความลึกลับซับซ้อนอย่างเงี้ยชอบแบบได้คืบจะเอาศอกไหมอะไรเงี้ยนะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์การให้คุณอุตสาห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคยแล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไปสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ